ฟูลทีมบด EP นี้เดี๋ยวเราจะมาปรับบางตัวให้เป็นบวกแปดกันคุณผู้ชมนะครับยังไงก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมในอนรับชมเข้าสู่เกม FC ออนไลน์นะครับวันนี้เราอยู่กับฟูลทีมบดครับหรือว่าสายฟีเอ็กซ์บัคเซยของเรานั่นเองครับหน้าตาทีมของเราเนี่ยปัจจุบันประมาณนีครับผมนมูลค่าเนี่ยเกือบจะ8ล้านล้านไปแล้วครับตัวแบกของเราแน่นอนทุกคนครับสำหรับฟานเชสโคลี่ตรงนี้ ผมแฮปปี้มากๆทุกคนครับปีกซ้ายผมโอเคครับผมเนื่องจากวันนี้เราจะมาอัปเกรดสำหรับทางด้านของกลางรุกและถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะอัปปีกขวาด้วยนะครับก็ตรงนี้ครับผมนะผมจะเปลี่ยนเป็นฟองลิเบอรี่เหมือนเดิมนี่แหละทุกคนครับและเช่นเดียวกับคันโตน่าครับผมนะผมก็จะเปลี่ยนเป็นอีเลคันโตนานี่แหละแต่จะปรับเป็นปีบวก8นั่นเองนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยอย่างไอพวกกลางรับของเราที่จริงเนี่ยผมเล่นผมก็แฮปปี้ละทุกคนครับเซตนี้สำหรับผมเนี่ยถือว่าเล่นได้แล้วครับแต่อย่างที่บอกฮะเราจะมาเวบวก8เพราะะฉนั้น รับเป็นบวก8กันนะครับส่วนปีที่ผมเลือกมาก็ผมนะสำหรับอิลิคอนโตนาเนี่ยผมจะเลือกมาเป็น BTB คุณผู้ชมครับสแตทเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ B t B ี t B เนี่ยผมมองว่ามันสวยครับผมนะสำหรับราคาประมาณ4 0 0 0 0 0ห0อะไรเงี้ยสเปรตต้นความเร็วก็ถือว่ามีด้วยครับจบสกอร์1ย4ิยิงไกล135สครับส่วนค่าปั่นโค้งเนี่ย132อาจจะดูแบบไม่ได้เก่งเวอร์เหมือนในตัว LN ขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่ผมว่า450,000แสนกับสแตทประมาณนี้ ผมมองว่าคุ้มนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ครับสลับฟ้องริเบรี่ครับปัจจุบันมีขายอยู่1 4 3 0,000 000น่่สาพันนะครับตัวนี้ก็จะในเรื่องของความสองเท้าเนาะแล้วก็ไอ้พวกสปีดต้นความเร็วเงี้ยค่อนข้างที่จะจัดจ้ดจานนิดหนึ่งครับประมาณนี้ฮะสลับริเบรี่แล้วก็ไอ้ตัวอีริกฮันโตนาส่วนตัวอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้เสริมก็ถือว่าเป็นโบนัสแต่ต้องดูก่อนว่า2ตัวเนี้ยจะได้เสริมหรือเปล่าริเบรี่เนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ ส่วนคาตูน่าราคาสูงอยู่ที่ประมาณ4ี่แสนแปดหรือว่ากลมๆ0 0 0 0 0นได้ทุกคนรับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะต้องการเงินอยู่ประมาณ00แสนก็เอ็มครับถ้าเป็นไปได้อยากจะเสริมนะทุกคนครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงเนี่ยผมจะเบรนเป้ามาหายตัวอีลคาตูน่าก่อนครับส่วนคาตูน่าของผมเนี่ยก็น่าจะเอามาขายคุณผู้ชมครับส่วนคาตูน่าของผมเนี่ยจะขายได้ราวๆสองแสนครับเพราะฉะนั้นก็โอเคอย่างน้อยเราจะมีตัวทุนแรงอยู่ประมาณหนึ่งครับ หลักๆก,ก็เก็บอีกประมาณสักสามแสนโปกาคลิปนี้น่าจะได้ทั้งคู่ครับก่อนที่เราจะไปเปิดของับผมนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนนะสำหรับ s v p ของเราครับปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมดูฮะเหลืออยู่ประมาณ1ชั่วโมงกับ15นาทีครับโดยเฉลี่ยคลิปเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินชั่วโมงครับหรืออย่างมากก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้จะทําเวลาหน่อยคุณผู้ชมส่วน s v p ที่ยังเหลืออยู่เนะเหลืออยู่1วันก็ปรับเป็น2วันหมดตรงนี้ คือหมดแล้วครับแต่ถึงจะบอกว่าหมดครับผมนะแต่ผมเหลือไอ้ตัว Star p o i n อยู่ด้วยนะครับหกหมื่นห้าพันครับ ตรงนี้สามารถซื้อได้อีก1แพ็กก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อแพ็ก50,000ื่นเะน่เราจะได้อีก2วันสําหรับ FCP ครับแต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเก็บไว้ก่อนนะสำหรับไอตัวแพ็กสตาร์พอยต์ตรงนี้ครับหลักๆอยากจะเก็บซื้อแพ็กแสนมันจะได้คุ้มเว้ยคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเอ็กซิเดนทิงไม่ได้จริงก็อาจจะต้องใช้สตอร์พอยต์ครับไม่หมดแค่นั้นครับผมในะคลิปนี้เดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้ต่อทุกคนครับสำหรับ FCP ครับนี่คือการสุ่ม Lucky View ครับครั้งแรกสําหรับเดือนพฤษภาคมมาดูคุณผู้ชม ขอ SVP คุณผู้ชมมาดูครับ SVP SVP มาเลวเรียบจบแะคุณผู้ชมครับถ้าอย่างนี้จบเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหส่วนของรางวัลที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยนะไม่มีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับแล้วก็ตอนนี้เกมจะแจกให้ตัวไปชมอพาร์ตฟรีครับมันก็จะมี SVP แจกอีกทั้ดครับเดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเฮ้ยหา SVP มาจากไหนฮะตรงนี้ครับ1,900แต้มจะได้อีก3วันนะครับรวมถึงการล็อกอินตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ อล็อกอินเนี่ยตรงนี้ฮะเวันเนี่ยจะได้อีก1วันก็ปรับเป็น2เหมือนเดิมด้วยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสักประมาณเกือบจะ10วันเนี่ยน่าจะยังมีออนอยู่สําหรับ l c p ครับมาครับผมมาดูลอตเตอรี่กันต่อก็ผมนะัมีทั้งหมด8 8ชิ้นทุกคนครับอ่ะก็ตามมีตามเกิดทุกคนครับก็ต้องดิ้นรนสู้กันต่อไปสําหรับสายฟรีอย่างเราครับคุณผู้ชมทําอะไรไม่ได้ครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะเริ่มเดือนใหม่มาครับผมนะมีของแจกนะครับแต่เดี๋ยวรอกิจกรรมอื่นๆครับเผื่อจะมีนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับอ่ะโอ้ตรงนี้พันเก้าจะทำมาต่างกับพันสองทำไมเนี่ยนะครับสองพตรงนี้พันหครับเงินเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะครับมีการ์ดการันตีบวก5ด้วยโอเคนะครับตัวเบิ้มๆมีไหมพันสี่สองพันอ่ะหลักๆประมาณนี้ครับการ์ดหลักๆไม่มีเลยนะ แค่บวก5เท่านั้นครับคุณผู้ชมส่วน BB ของเราครับมาดูกันว่าเบ็ดเสร็จจะได้เท่าไหร่ครับดองมาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันครับผมว่าจําวันที่ไม่ได้แล้วทุกคนไทม์ไลน์เวลาช่วงนี้อาจจะพังหน่อยนะครับด้วยความที่ไอดีอื่นเนี่ยมันก็เริ่มเละละ SCP ก็หมดแล้วอะไรเงี้ยอยากให้ตัวมิลานล่าสุดเนี่ยเปิดได้7วันแต่ไอ้บราซิลเนี่ยเรียกได้ว่าหมดยาวแล้วครับสำหรับเ c p ครับอ่ะเราได้มาตรงนี้ครับ2องแสนครับคุณผู้ชมเดีย๋ยวเราจะต้องไปขายไอ้ตัวอิลิคาโตน่าก่อนด้วยนะเราจะได้แบบ รีบฟันกําไรนะครับจะได้มาตั้งรับก่อนผมจะเอาคันตัวหน้าตัวแรกนะฮะคุณผู้ชมครับจากนั้นลิเบอรี่เนี่ยเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังนะครับมาเดี๋ยวรับมาก่อนนะฮะสำหรับ BP ที่เหลือครับเบสเสร็จเราได้ประมาณ269,000หตีกลมๆส7 0 0สนเมครับส่วนการของเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด114ใบครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับเป็นการตีบก5ด้วยนะเดี๋ยวผมแบ่งมาก่อนและกันคุณผู้ชม มาให้มันแบบได้ลุ้นหน่อยครับโอ้คลาสใหม่ครับผู้ชมครับเหมือนมันเอาไว้ตัวโกลเด้นบอยกับวันเดอร์คิดมารวมกันป้ <c oughs> มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับผู้ชมครับแต่พอมันเป็นวันเดอร์บอยแล้วแบบรู้สึกแปลกๆนะผมจะชินกับคําว่าวันเดอร์คิดกับโกลเด้นบอยอะไรเงี้ยที่มันเป็นรางวันนะ่ะก็ตามนั้นฮะอาจจะมีการแบบตั้งชื่อหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับอมามาดูกนก่อนครับผมนะสำหรับ106ใบผู้ชมครับ อันนี้ไม่มีลุ้นวกห้านะถ้าผมไม่ทําหลุดอะโอ้โหจัวเลยครับคุณผู้ชมครับแพงสุด9 0 0าันครับเซตนี้เราได้มาอะนี่ไงจะบอกว่าไม่หลุดก็หลุดมาเหมือนกันครับได้มา88,000ื่นแสำหรับเซตแรกครับส่วนเซตที่2มีทั้งหมด8ชิ้นโอ้โหหมดแล้วล่ะเนี่ยคุณผู้ชมนี่มี SVP นะไอเนี่ยคุณผู้ชมที่อ่อนมาเนี่ยโอ้โหแล้วทีนี้แสดงว่าให้ของมาน้อยมากคุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นตัวที่แบบไม่มี s c p เนี่ยจะหนักขนาดไหนคุณผู้ชมครับรอดูคลิปบราซิลด้เลยฮะหนักนวลคุณผู้ชมครับชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมครับสู้กันต่อไปสำหรับสายฟรีไม่ไฟครับผมบวกห้าครับผมโอโ้โหสี่หมื่นเก้ากลมๆห้าหมื่นทุกคนครับ สองเซตเราเปิดได้รวมๆ1นึ0 0 0 0 0อแล้วก็มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่าให้พี s, ่ลบะลบ SCP ทิ้งซะไอตัวที่แบบเปิดแล้วเป็นบั๊กอะไรเงี้ยซึ่งผมยังไม่ได้ลบนะฮะสำหรับ ID ดีเนี้ยแต่ ID ดีที่ลบแล้วก็คือไอตัวบราซิลลบไปแล้วก็ไม่ได้คืนนะคุณผู้ชมที่บอกก่อนนะครับอ่ะผมจะลบให้ก่อนแล้วกันนะเพื่อความสบายใจของคนดูครับแต่บอกอีกครั้งย้ำอีกครั้งว่าตัวบราซิลเนี่ยลบไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วแต่ก็ไม่ได้คืน no. นะไม่มีการอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมครับอันนี้บอกก่อนเห็นหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยให้พี่ลบให้พี่ลบอะไรเงี้ยเผื่อ GM จะส่งกลับมาส่วนนักเตะที่เหลือเดี๋ยวผมปล่อยเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวปล่อยเป็นราคาปกติแล้วกันครับถ้าไม่ออกจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาปล่อยราคาต่ำนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันตรงนี้ครับหายไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอหน่อยด้วยนะครับเพราะยังไงเราต้องเก็บตังค์เฮ้ยถึงปะเนี่ยผมอาจจะต้องเอาไว้ตัวอิลิคาโตน่ามาขายด้วยครับมันอาจจะถึงนะครับถ้าอย่างเงี้้ยโโอห อาจจะไม่ได้ริเบอรี่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขายคาโตนาด้วยเดี๋ยวขายริเบอรี่ด้วยคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากริเบอรี่ก่อนครับผมนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนออกมาก่อนนะทั้ง2ตัวเลยด้วนครับทั้งอ e ีลิขคาโตนาแล้วก็ฟองริเบอรี่ครับส่วนตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามปรับให้เป็นบวกแปดเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกันนะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยทุกคนครับแต่ก็จะพยายามปรับให้เป็นบวกแปดให้ไวที่สุดแล้วกันนะครับอาจจะยังเป็นตัวที่แบบยังไม่ได้เทพมากนะคุณผู้ชมอู้คาโตนาสองแสนครับบแล้วก็ริเอี่ ถ้าอย่างนี้อาจจะได้ครับพอาะลิเบอรี่ไอตัวบกแปนเนี่ยประมาณแสนสี่เนาะคุณผู้ชมครับเอามาผมขายก่อนเลยครับอูเก้าหมื่นเอมครับมีการซื้อขายด้วยปาดตึงๆครับคุณผู้ชมส่วนไอตัว,ตวคันโตน่าสูงครับคุณผู้ชมครับไป่ะถ้าเกิดว่า2ตัวนี้ออกก็น่าจะมีตังเอาไว้แบบเสริมนักเตะนะครับหลักๆอย่างที่ผมบอกครับผมจะตั้งรับคันโตน่าก่อนจากนั้นลิเบอรี่จะเป็นชอยที่สอ ครับออกเรียบร้อยครับผมนะสำหรับตัวหลักๆของเราอย่างคานโตนาแล้วก็ฟองริเบอร์ลี่ครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันแล้วกันคุณผู้ชมครับหลักๆเดี๋ยวขอรับตังเสร็จเดี๋ยวไปตั้งรับก่อนทุกคนครับ s c p ผมกำลังจะหมดคุณผู้ชมมาคานโตนาเนี่ยเดี๋ยวใช้อ่20%แล้วกันครับผมนะส่วนริเบอร์ลี่เนี่ยเอา10%พอคุณผู้ชมครับที่เหลือคุณผู้ชมรับเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้สักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมครับอ่ะหมดแล้วคุณผู้ชมครับหมดแล้ว 283,000M คุณผู้ชมครับ รับมาโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็อีกนิดนึงคุณผู้ชมเี่ยังม็อหยิกลกนะครับรับมาเป็นเสร็จผมจะได้มาประมาณ592,000ถ้าราคาเนี้ยเหมือนผมจะตั้งรับได้อยู่ลูกนะครับสำหรับคาตูน่าใช่ไหมครับจากนั้นเดี๋ยวนะขอตั้งสูงก่อนเลยฮะสำหรับคาตูน่าปึ่งมาผมเหลืออยู่แสนเอ็ดชิปหายละตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะลิเบอรี่ลิเบอรี่ครับผมนะ BTB ทีีไปซะแล้วครับ ผู้หลักลกโ็โหแต่ถ้าเกิดว่าขายเอาอหมดเนี่ยไอ้พวกแสนสองแสนสามเนี่ยผมอาจจะได้ตั้งก็ได้ด้วยนครับแต่ตัวแสนสี่เนี่ยเหมือนจะไม่พอแล้วก็มันไปแล้วเรียบร้อยครับมีปีอื่นไม่แน่ชิบหายละฟองริเบอรี่เหมือนมันจะมีไอ้ตัว f อฟอีกปีหนึ่งนะผมไม่เชื่อว่าปีไหนเก่งกว่ากัน,นครับนี่ครับสองปีนี้โอ้โหโอ้โหเหมือนในฝั่งนี้จะเล่นง่ายกว่าเพราะว่าสปีดต้นความเดียวมันเยอะกว่าทุกคนครับจบสกอร์ยิงไกลเหมือนจะต้อง B t ทว่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเก็บตังค์เพิ่มเดี๋ยวค่อยตั้งรับแล้วกันครับส่วนคาโตนาเนี่ยเดี๋ยวเราทำสคริปต์มาตอนที่มันได้ก็ได้ครับไม่งั้นก็เดี๋ยวผมจะอัดเป็นฟุตเทจตอนที่มันได้เลยนะเพราะว่า s c p ผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดละนะครับยังไงเดี๋ยวค่อยอินเสิร์ตตอนที่มันได้แล้วก็ได้ครับส่วนตัวนี้ครับต้องเอาตรงนี้ก่อนนู่นครับเดี๋ยวหาตังค์สักประมาณหมื่นแต่คิดว่าน่าจะได้ครับเดี๋ยวรอพวกที่ขายออกไม่ก็โยนต่ำนะครับอาจจะต้องรีบหน่อยครับเพราะว่า s c p จะหมดละถ มันจะได้ออกแบบไวๆหน่อยครับคนข้างต้องการใช้ตังค์ดุ่วนๆนนครับตรงนี้ด้วยครับต่ำไปคุณผู้ชมอ่ะอีกเก้าพันครับต่ำไปเดี๋ยวเจ็ดพันได้เรียบร้อยครับผมนะสำหรับอ e ีริคคันโตนาแล้วก็ไอตัวฟอร์มริเบอรี่ครับอันนี้คืออาัดจากเมื่อวานนู่นครับนี่คือหนึ่งวันเต็มๆแล้วก็ล่าสุดเนี่ย scp ของเราเนี่ยหมดเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตังค์เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้รับด้วยนครับตอนนี้เราเหลือ S C P อยู่1วันค่อยมารับทีหลังก็ได้ครับเดี๋ยวรับ S C P ปุ๊บค่อยมารับตังค์นะครับเดี๋ยวผมจะออนอีกทีสักประมาณตีสีแล้วกันครับตอนนี้ที่มผมอาทิลิปเนี่ยตอนนี้ตีสองเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังบักไม่ได้ดองไม่ได้ออนอะไรเพิ่มเติมนะครับมาทุกคนครับเรารับแค่นักเตะก่อนอย่างที่ผมบอกฮะปึ้งมา เรียบร้อยครับสำหรับฟ้องริเบรี่แล้วก็อีดิขันโตนาคืบบอตวตรงนี้6แสนล้านคุณผู้ชมที่เหลือก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวที่ผมอยากจะเสริมครับบางตัวเนี่ยราคามีการขึ้นอยา่างไอตัวบาสเซียเนี่ย2ล้านนะครับอาจจะต้องแบบเก็บไว้ก่อนครับส่วนอีกตัวนึงที่ผมอยากได้ดนะฮนะโลลงรองครับ จะได้แบบมีกองหลังแบบเก่งๆเอามาไว้แบกหน่อยอะไรเงี้ยส่วนตำแหน่งอื่นก็เดี๋ยวมาไล่เก็บกันไปครับเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคลิปต่อไปครับลงทีมาครับผมนะ้วสำหรับคารโตนาแล้วก็ฟองริเบอร์ี่คุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยมูลค่าเราเด้งขึ้นไป8ล้านอู้เอาเรื่องครับคุณผู้ชมมาลงตรงนี้ปึ่งมาครับอุ้ยตรงนี้ตรงนี้อ่าครับแล้วก็ปีกขวาคุณผู้ชมครับปึ่งมาเรียบร้อยครับผมเอฟพีเหลือบานเลยครับ 8.5ล,ล้านครับผมนะสำหรับทีมนี้คุณผู้ชมครับก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมทุกคนครับมันยังไม่ได้บูตนะทุกคนครับเดี๋ยวผมรอให้ตัวฟานเชสโก้140เนี่ย140เดี๋ยวจะต้องรอให้แบบมันมีครบ6ตัวก่อนครับไม่6ก็8ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมาครับผมนะคลิปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์กันทุกคนครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแนละ้วคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเจอกันใ,ใหม่คลิปหน้าอีพีหน้าเดี๋ยวเรามาได้เสรือเมื่อมันเป็นฟูบวกแปดสำหรับโอลิมปิกมักเซยของเราครับ To hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're responsible. too many obstacles. You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you as long gonna as you're dreaming. Make it. there's no way that you make it. gonna make it? Are you just gonna take that? Make them take it all back? Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't ever ever gonna break it You can never beat them and they're better than you face it Thinking that they're giving them, you're not thinking straight yet. No, they don't give a damn, you got what I'm saying I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man There's too many others and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you just I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts—they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth. One do more, speak out. It's about to you never out. gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. are you just gonna take that? And take it all back. I all back. Don't tell me you don't believe, that. I believe that. Are you just gonna take that, that. or will you fucking fight back?